เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณตั๊กครับ คุณตั๊กเล่าว่า ก่อนที่ตั๊กจะแต่งงานมีครอบครัว ทั้งตั๊กและสามีของตั๊กเราต่างก็อาศัยอยู่บ้านพ่อกับแม่ของตัวเอง แต่พอหลังจากแต่งงานแล้ว เราสองคนก็ได้ซื้อบ้านสำหรับสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง ซึ่งพอแยกครอบครัวออกมา เราก็อยู่ด้วยกันแค่สองคนสามีภรรยา และแวะไปเยี่ยมเยียนพ่อกับแม่บ้างเป็นครั้งคราว ตั๊กแต่งงานได้ประมาณปีกว่าๆตั๊กก็ตั้งท้อง ซึ่งเป็นลูกคนแรกและเป็นผู้หญิง ตั๊กตั้งชื่อให้ว่าน้องเพลง พอคลอดน้องเพลงแล้ว เราสองคนสามีภรรยาก็จำเป็นต้องหาพี่เลี้ยงมาเป็นผู้ช่วย เพราะทางฝั่งพ่อแม่ของตั๊กและสามีก็ยังคงต้องทำงานอยู่ เหลืออีกแค่สามปีก็จะเกษียณแล้ว เราทุกคนก็เลยมีความเห็นตรงกันว่ายังไม่อยากให้ลาออกมาเลี้ยงหลาน ถ้าจะว่าไปแล้วนั้นการหาพี่เลี้ยงเด็กที่สามารถไว้วางใจได้ในสมัยนี้เป็นเรื่องที่ยาก ทีแรกตั๊กเองก็กังวลอยู่เหมือนกัน แต่ก็เหมือนเป็นโชคดีที่ทางแม่ของตั๊กมีลูกพี่ลูกน้อง ชื่อว่าน้าฝน ซึ่งก่อนหน้านี้แกเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาหลายคนแล้ว และตอนนี้แกก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร แม่เลยขอให้น้าฝนมาช่วยตั๊กเลี้ยงน้องเพลง ซึ่งตัวน้าฝนเองก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ก็เลยมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงของน้องเพลงให้ พอครบกำหนดลาคลอดตั๊กก็กลับไปทำงานได้ตามปกติยังไม่มีอะไรต้องห่วงหน้าพะวงหลัง น้าฝนเลี้ยงดูน้องเพลงเป็นอย่างดีด้วยความรัก ชนิดที่เรียกได้ว่ามดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แม้แต่เราที่เป็นแม่แท้ๆยังดุลูกไม่ได้เลย แถมน้าฝนยังทำเกินหน้าที่การเป็นพี่เลี้ยงเด็กอีกด้วย เพราะช่วงที่น้องเพลงหลับน้าฝนก็จะทำงานบ้าน มีหนำซ้ำยังทำอาหารเช้าให้ตั๊กกับสามีอีกด้วย น้าฝนช่วยตั๊กเลี้ยงน้องเพลงจนน้องเพลงอายุได้สามขวบกว่าๆลูกชายของน้าฝนก็ขอให้น้าฝนกลับไปช่วยเลี้ยงลูกให้ ซึ่งตัวตั๊กและสามีก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะน้องเพลงก็เริ่มเข้าโรงเรียนได้แล้ว ช่วงที่น้าฝนกลับบ้านไปช่วงแรกๆเราสองคนก็สงสารลูกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าน้องเพลงจะร้องไห้ถามหายายฝนอยู่บ่อยๆ อาจจะด้วยเพราะความผูกพันที่เคยเลี้ยงดูกันมา หลังจากที่น้าฝนกลับไปอยู่บ้านได้เดือนกว่าๆค่ำวันหนึ่งจู่ๆน้องเพลงก็ชี้ไปที่หน้าบ้านและพูดขึ้นมาว่า คุณแม่ ใครมาหาน่ะ ตั๊กก็ชะเง้อมองไปหน้าบ้านตามที่ลูกบอก แต่ไม่เห็นว่าจะมีใคร ตั๊กคิดว่าคงมีคนเดินผ่านหน้าบ้านของเรามั้ง ก็เลยบอกกับลูกไปว่าเขาแค่เดินผ่านหน้าบ้านเราเฉยๆ แต่น้องเพลงก็ยังชี้ไปที่เดิมและก็พูดอีกว่า นั่นไงคุณแม่ เขายืนอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นตั๊กเริ่มรู้สึกใจเสีย เพราะที่หน้าบ้านไม่มีใครเลย ตั๊กรู้สึกกลัวจนเผลอดุลูก ลูกเป็นเด็กพูดโกหกไม่น่ารักเลย เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นน้องเพลงก็วิ่งผ่านหน้าตั๊กไป ไปยืนเกาะอยู่ที่ประตูกระจก แล้วกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ยายฝน ยายฝน คุณแม่ ยายฝนกลับมาหาน้องแล้ว ตั๊กมองไปที่หน้าบ้านก็ยังคงเห็นแต่ความว่างเปล่า ด้วยความรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ตั๊กรีบดึงตัวน้องเพลงเข้ามากอดไว้ จังหวะนั้นสามีของตั๊กก็ขับรถกลับเข้าบ้านมาพอดี แสงไฟจากหน้ารถทำให้แวบหนึ่งตั๊กเห็นน้าฝนเดินผ่านหน้าบ้านไป ตอนนั้นตั๊กเองก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็งงด้วยว่าน้าฝนมาได้ยังไง ตั๊กยังกอดน้องเพลงเอาไว้แน่น จนกระทั่งสามีของตั๊กปิดประตูรั้วหน้าบ้าน แล้วเปิดประตูกระจกเข้ามาในตัวบ้าน ท่าทางที่ผิดปกติของตั๊กทำให้สามีต้องเอ่ยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ตั๊กก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ให้สามีฟัง เขาก็ได้แต่บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเพราะตอนที่เขาขับรถเข้าบ้านมาก็ไม่เห็นจะมีอะไรหรือมีใครอยู่หน้าบ้านเลย ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆเสียงโทรศัพท์มือถือของตั๊กก็ดังขึ้น ตั๊กรู้สึกใจไม่ดี เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้ามีสายเข้าช่วงดึกๆมักจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น พอตั๊กเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็เห็นว่าเป็นสายเรียกเข้าจากแม่ของตั๊ก แล้วก็เป็นอย่างที่คิด แม่โทรเข้ามาแจ้งข่าวร้าย แม่บอกว่าน้าฝนตายแล้ว พอได้ยินประโยคนี้ตั๊กก็ใจหล่นวูบรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นน้องเพลงหลับไปแล้ว ตั๊กก็เดินไปบอกข่าวร้ายนี้กับสามี โดยแม่โทรมาบอกว่าน้าฝนตายแล้ว น้าฝนลื่นล้มในห้องน้ำตั้งแต่เมื่อช่วงเย็น ซึ่งหัวฟาดพื้นอย่างแรง คุณหมอบอกว่ามีเลือดคั่งขนาดใหญ่ในสมองต้องส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด ซึ่งมีเครื่องมือพร้อมและมีหมอเฉพาะทาง แต่น้าฝนมาตายบนรถพยาบาลขณะที่กำลังส่งตัว แม่บอกว่าน้าฝนตายในช่วงเวลาประมาณเกือบๆจะสองทุ่ม ตั๊กมาคิดๆดูแล้ว ที่ตั๊กกับลูกเห็นน้าฝน ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ตั๊กกับลูกคงเห็นดวงวิญญาณของน้าฝนแน่ๆเราทั้งคู่ไม่ได้ตาฝาด น้าฝนอาจจะอยากมาบอกลาพวกเราก็เป็นได้ พอคิดขึ้นได้อย่างนั้นตั๊กก็รู้สึกกลัวเพราะตั๊กเองก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว ศพของน้าฝนจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่บ้านเป็นเวลาสามคืนแล้วก็จะเผาในวันเสาร์ ตั๊กกับสามีก็เลยวางแผนกันว่าจะลางานไปในวันศุกร์ คืนนั้นตั๊กเข้านอนประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้ พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไป ตั๊กก็ตกใจที่เห็นน้องเพลงนั่งหัวเราะคิกคักอยู่ที่พื้นห้อง เหมือนกำลังเล่นหยอกล้อกับใครบางคนอยู่ ตั๊กรีบวิ่งเข้าไปหาลูกแล้วเรียกชื่อ เพราะตั๊กเข้าใจว่าลูกคงละเมอ แต่ลูกหันมาพูดกับตั๊กว่า คุณแม่เรียกน้องทำไม คำพูดของลูกทำให้ตั๊กรู้ว่าลูกไม่ได้ละเมอ ตั๊กก็เลยถามลูกไปว่าตื่นขึ้นมาทำอะไร แล้วลูกก็ตอบตั๊กกลับมาว่าน้องกำลังเล่นกับยายฝน เท่านั้นแหละ ตั๊กขนหัวลุกขึ้นมาทันที จากนั้นตั๊กก็รีบอุ้มลูกออกจากห้องแล้ววิ่งลงไปหาสามีที่ทำงานอยู่ชั้นล่าง สามีของตั๊กเองก็ตกใจที่ตั๊กอุ้มลูกโผล่เข้าไปหาแบบนั้น น้องเพลงเองก็คงตกใจท่าทางของตั๊กก็เลยร้องไห้ขึ้นมา ตั๊กเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้สามีฟัง สามีก็บอกให้ตั้งสติแล้วพาไปจุดธูปบอกกล่าวน้าฝนที่หน้าบ้านว่าเราจะไปร่วมงานศพของน้าฝนตอนวันศุกร์ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงน้องเพลงด้วย หลังจากนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างก็เป็นปกติ แต่น้องเพลงก็ยังคงถามตั๊กอยู่เป็นระยะระยะว่ายายฝนไปไหน ตั๊กก็ต้องคอยตอบลูกไปว่ายายฝนกลับบ้านไปแล้ว จนกระทั่งถึงวันศุกร์ ครอบครัวของเราก็เก็บข้าวของออกเดินทาง เราเดินทางในช่วงสาย พอไปถึงที่งานตั๊กก็เข้าไปคุยกับแม่ แล้วก็พาน้องเพลงไปกราบศพของน้าฝน ตั๊กต้องอธิบายให้น้องเพลงฟังว่ายายฝนตายไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้ว ซึ่งน้องเพลงเองก็ดูเหมือนจะเข้าใจ คืนนั้นเรานอนกันที่บ้านตายายของตั๊กที่อยู่ห่างจากบ้านน้าฝนไปสามหลังคาเรือน ตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์น้องเพลงได้เจอวิญญาณของน้าฝนตั๊กก็ไม่กล้าปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวอีกเลยเพราะกลัวว่าน้าฝนจะมาปรากฏตัวให้น้องเพลงเห็นอีก ในใจตั๊กเองก็กลัวว่าแกจะมาพาลูกของตั๊กไปอยู่ด้วยมากกว่า ตามความเชื่อของทางบ้านตั๊กถ้ามีผู้ใหญ่ในบ้านเสียชีวิตไป ลูกหลานจะต้องผูกด้ายสายสิญจน์ที่คอเพื่อป้องกันญาติผู้ใหญ่ที่ตายไปมาพาลูกหลานไปอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าครอบครัวของตั๊กจะได้ผูกสายสิญจน์ที่คอตั้งแต่เดินทางมาถึงแล้วก็ตาม แต่ตั๊กก็ยังอดเป็นห่วงลูกไม่ได้อยู่ดี ด้วยความเป็นกังวลที่เป็นห่วงลูกทำให้ตั๊กนอนไม่ค่อยหลับ พอหลับไปได้นิดหน่อยก็จะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ในช่วงกลางดึก ตั๊กได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ ตั๊ก ตั๊ก เสียงนั้นดังมาจากทางหน้าต่าง เป็นเสียงที่คุ้นหูมาก จนตั๊กต้องลุกขึ้นไปดูว่ามีใครมาเรียก แต่ว่ายังไม่ได้ขานตอบ เพราะคนเฒ่าคนแก่บอกเอาไว้ ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อตอนดึกๆอย่าขานรับ เดี๋ยวของไม่ดีจะเข้าตัว จังหวะที่กำลังจะลุกขึ้น สามีของตั๊กก็ดึงแขนตั๊กเอาไว้ และบอกว่านอนเถอะ ตั๊กบอกสามีไปว่าได้ยินเสียงคนเรียกขอไปส่องดูหน่อยว่าใครมา แต่สามีของตั๊กก็ตอบกลับมาว่าอืม นอนเถอะเสียงน้าฝน ตั๊กจึงรีบนอนลงและซุกตัวในผ้าห่ม พร้อมทั้งกอดลูกเอาไว้แน่น ตั๊กนอนฟังเสียงน้าฝนเรียกชื่อตัวเองอยู่ไม่นาน น้องเพลงก็เริ่มขยับตัวยุกยิกยุกยิกแล้วก็ร้องไห้ทั้งทั้งที่ตายังหลับสนิทอยู่ ด้วยความตกใจและเป็นห่วงลูกตั๊กก็ปลุกลูกเพราะคิดว่าลูกฝันร้าย พอน้องเพลงตื่นขึ้นมาก็ยังคงร้องไห้งองแงอยู่ ไม่นานนัก เสียงเพลงกล่อมเด็กก็ดังแว่วขึ้นมา ทั้งตั๊กและสามีต่างก็หันมองหน้ากัน มันทำให้ตั๊กรู้ว่าตัวเองไม่ได้หูฝาดแน่ๆตั๊กอุ้มลูกขึ้นมากอดปลอบใจให้หยุดร้องไห้ แต่ก็ไม่เป็นผล ก็ต้องเปลี่ยนให้สามีของตั๊กอุ้มลูกขึ้นกอดเอาไว้แล้วเดินไปรอบๆห้องเพื่อกล่อมปลอบกันนอนพร้อมกับมีเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังแว่วมา เหมือนช่วยกันปลอบน้องเพลงอีกแรงหนึ่ง พอน้องเพลงหยุดร้องไห้แล้วหลับไปเสียงเพลงกล่อมเด็กนั้นก็เงียบลง ไม่นานเสียงเคาะประตูหน้าห้องก็ดังขึ้น ตั๊กกับสามีก็มองหน้ากัน ตั๊กยืนขึ้น มองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นน้าฝนยืนอยู่หน้าบ้าน ตอนนั้นรู้สึกกลัวขึ้นมากกว่าเดิมอีก เพราะไม่รู้ว่าใครมาเคาะประตูหน้าห้องนอน แล้วเสียงแม่กับพ่อของตั๊กก็ดังขึ้น ทำให้รู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าคนที่อยู่หน้าห้องคือพ่อกับแม่ ตั๊กก็เดินไปเปิดประตูให้ คือพ่อกับแม่ได้ยินเสียงน้องเพลงร้องไห้ก็เลยมาดูว่าหลานเป็นอะไร ตั๊กก็ยังไม่ได้พูดอะไรแต่ชี้ไปที่หน้าต่าง ตอนนั้นน้าฝนหายไปแล้ว ตั๊กก็เลยเล่าให้ฟังว่าน้าฝนมาวนเวียนอยู่หน้าบ้าน สรุปว่าคืนนั้นเราต้องอพยพไปนอนที่ห้องพระกันทั้งบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นสามีของตั๊กก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อตั๊กก็เลยเดินไปส่องดูที่หน้าต่างว่าใครมาเรียกตอนดึกๆดื่นๆและสามีของตั๊กก็เห็นว่าเป็นน้าฝน เขาบอกว่าเขาได้แต่ภาวนาให้ตั๊กไม่ได้ยิน แต่พอเห็นตั๊กตื่นขึ้นมาก็เข้าใจว่าตั๊กต้องได้ยินแน่ๆ ก็เลยรีบคว้าแขนเอาไว้ตอนที่ตั๊กทำท่าจะลุกขึ้น ตั๊กไปช่วยที่บ้านงานตั้งแต่เช้าให้น้องเพลงอยู่กับพ่อและก็ตายาย ศพของน้าฝนถูกเคลื่อนไปยังเมรุเผาศพของวัดประจำหมู่บ้านตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็ทำพิธีฌาปนกิจตอนบ่ายสามโมง มีเรื่องชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นตอนทำพิธีฌาปนกิจ ตอนที่สัปเหร่อเอาโลงศพที่บรรจุร่างของน้าฝนใส่เข้าไปในเมรุนั้น คนที่อยู่บริเวณใกล้ๆเมรุต่างก็พากันได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้โหยหวน ทำเอาคนที่มาร่วมงานแตกตื่นกันพอสมควร แต่หลังเสร็จพิธีฌาปนกิจก็ไม่มีอะไร ทุกอย่างเป็นปกติ จนกระทั่งครอบครัวของเราเดินทางกลับบ้านในวันอาทิตย์ ตั๊กมาถึงบ้านตอนเกือบๆสี่โมงเย็น ตอนนั้นคุณแจง ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกำลังอาบน้ำให้หมาอยู่ข้างบ้านพอดี คุณแจงเห็นตั๊กเข้ามาก็ถามไถ่ประมาณว่า ไปเที่ยวกันมาหรอ เห็นไม่อยู่บ้านหลายวัน ตั๊กก็เลยบอกว่าไปธุระที่ต่างจังหวัด แล้วคุณแจงก็บอกกับตั๊กว่า ตอนวันศุกร์น้าฝน คนที่เคยมาเลี้ยงน้องเพลงเขามาหาตั๊กที่บ้าน ตั๊กถึงกับอึ้งไปพักหนึ่ง และทวนคำพูดของคุณแจงว่า น้าฝนมาหาตั๊ก แล้วคุณแจงก็ตอบว่าใช่ ตั๊กพยายามถามว่าคุณแจงทำผิดคนหรือเปล่า แต่คุณแจงก็ยังยืนยันว่าเป็นน้ำฝน เพราะน้ำฝนมาอยู่กับเราตั้งหลายปีทำไมคุณแจงจะจำไม่ได้ อีกอย่างคุณแจงกับน้ำฝนก็ยังเคยคุยกันอีกด้วย ดังนั้นไม่ผิดตัวแน่ๆตั๊กนี่ขนหัวลุกขึ้นมาทันที ตั๊กทำไปถามคุณแจงว่าน้ำฝนมาทำอะไร คุณแจงก็เลยบอกว่าน้ำฝนแกว่าแกมาหาหมอแกปวดหัวก็เลยแวะมาหาตั๊ก คุณแจงเองก็ไม่รู้ว่าตั๊กไปไหน พอจะโทรถามให้น้ำฝนก็บอกว่าเดี๋ยวโทรถามเอง คุณแจงชวนให้น้ำฝนเข้าไปรอตั๊กในบ้านของคุณแจง แต่น้ำฝนปฏิเสธบอกว่าเข้าไปไม่ได้ ซึ่งคุณแจงเองก็ยังงงกับคำตอบ สุดท้ายคุณแจงบอกให้น้ำฝนรออยู่ก่อนเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ พอคุณแจงกลับออกมา น้ำฝนก็หายไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน ส่วนตั๊กไม่ได้เล่าเรื่องที่ไปงานศพน้ำฝนให้คุณแจงฟัง เพราะกลัวว่าคุณแจงจะกลัว แต่หลังจากทำพิธีเผาร่างของน้ำฝนไปแล้ว ตั๊กก็ไม่ได้เจอดวงวิญญาณของน้ำฝนอีกเลย น้องเพลงเองก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเจอดวงวิญญาณของน้ำฝน ตั๊กคิดว่าดวงวิญญาณของน้ำฝนคงไปสู่สุคติในภพภูมิของตัวเองแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดจากคุณตั๊กครับ